บุนเดสลีกาเยอรมนีครับไบเออร์เลเวอร์คูเซนอันดับ 4 จะเปิดบ้านเจอกับอูนิโอนเบอร์ลินอันดับ 7 เลเวอร์คูเซนมีอยู่ 28 แต้ม เกมล่าสุดนัดสุดท้ายของเลกแรกเนี่ยถือว่าเสียฟอร์มเลยครับ บุกไปแพ้ไฟรบวร์กแบบพลิกล็อกมา 1-2 นะครับ สภาพทีมชารากิสเจ็บนะครับ ตัวหลักๆที่ลงได้พวกคาริมเดอร์เมียบายครับแนวรุกอย่างฟลอเรียนเวิร์ดข้างหน้าเป็นพาทริกชิกนะครับฝั่งของอูนิโอนเบอร์ลิน 27 แต้ม เกมล่าสุดบุกชนะโบคุม 1-0 นะครับ แต่ว่าปัญหาของอูนิโอนเบอร์ลินเนี่ยสองกองหน้าตัวจริงคืนนี้ลงไม่ได้ทั้งหมดนะครับเชรันโดเบเกอร์กองหน้าตัวเก่งติดโควิด แถมไตโวอาวนิยี่นะครับก็ไปเล่นให้กับทีมชาติในแอฟริกันเนชั่นคัพทำให้ตัวหลักจะเป็นแม็กซ์ครูเซ่นะครับเกงกิฮารากูชิ ข้างหน้าเป็นเควินเบเรนนะครับเกมแรกเสมอกัน 1-1 ที่บ้านของอูนิโอนเบอร์ลินครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เลเวอร์คูเซ่นเหนือกว่านะครับที่จริงฟอร์มเลเวอร์ช่วงหลังก็แกว่งๆนะครับเพียงแต่ว่าปัญหาคืออูนิโอนเบอร์ลินเนี่ยดันไม่มี2กองหน้าตัวเก่งนะครับผมมองว่าส่งผลแน่นอนนะครับไม่น่าจะยิงเลเวอร์ได้ครับอยู่ที่ว่าเลเวอร์จะคมพอที่จะเก็บ3แต้มหรือเปล่าเกมนี้กลับมาเล่นในไบอารีนาเป็นการออกสตาร์ทเกมแรกของปีครับผมมองว่าเลเวอร์ทำได้นะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเชียร์เลเวอร์คูเซ่นครับ